โพสต์ M ปริศนา พ่อสงกรานต์โผล่ ไอ จี แอฟ โพสต์ M ปริศนาทำแฟนคลับเดือดเลยครับ งานนี้นะครับทำเอาแฟนคลับของสาวนางเอกแอฟ ทักษอรต่างตกใจแล้วก็เดือดกันอีกรอบหนึ่งเลยเมื่อสาวแอฟนะครับโพสต์ภาพตัวเองลงใน ไอ จี ก่อนจะมีแฟนคลับนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันแบบรัวๆเลย ในจำนวนนี้นะครับรวมไปถึงคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์คุณพ่อของสงกรานต์อดีตสามีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยแต่งานนี้ไม่รู้ว่าจะมือลั่นเหมือนก่อนๆหรือเปล่าโดยรอบนี้นะครับปู่ไพวงษ์ได้คอมเมนต์สั้นๆตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า ตัว M นี่ฮะ M คำว่า M นี่ฮะ โดยบางคนนะครับก็ตีความหมายสั้นๆปริศนาคำนี้บางส่วนมองว่าหมายถึง miss you หรือเปล่าอ่า แปลว่าคิดถึงแต่บางส่วนมองว่าชื่อย่อของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์หรือไม่ อืม งานนี้นะครับแฟนคลับสาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์กันดุเดือดสนั่น ไอ จี กันเลยครับ อ่ะอยากถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมองปริศนาคำว่าเนี่ยปริศนา M เนี่ยเป็น miss you หรือว่าตัวย่อชื่อนางเอกแมท ภีรนีย์อ่ะมาดูภาพกันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อ่านี่ครับเป็นไงฮะตัว M แล้วก็มีคอมเมนต์นะอ่ะเพื่อนๆลอง stop กันแล้วก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ นี่ฮะ stop แล้วก็ไปอ่านกันเอาเองเนาะ ได้ไหลไหลยาวๆเนาะนี่ฮะ stop และไหลกันเอาเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ อ่าแล้วกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ อ่ะสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากข่าวสดและที่กราบขอบพระคุณและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือท่านผู้ชมที่เคารพรักที่เข้ามารับชมกันในตอนนี้ครับอ่าและตอนนี้ผมก็ได้ทำตามคำแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับก็คือผมไม่เอาหน้าผมขึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามันไปดังข้อบังข้อความอะไรเนาะอ่ะ